นิ่งๆ สวัสดีครับ พบกับบ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายอีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันดีอีกวันนะครับ วันที่ 23 ตุลาคม 2563 ครับ ผมได้รับสมาชิกเพิ่มเติมครับ
อย่าเดินสิ
ออกลูกให้ผมหนึ่งตัวแล้วครับ เป็นตัวผู้นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรนะ จับกล้องเฉยๆ นะครับ กำลังตีลูกยืนครับ เป้าหมาย 20 ตัวครับ ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ ลูกควายตัวนี้ครับเป็นตัวที่ 15 นะครับ ของฟาร์มของผมนะครับ ปีหน้าอาจจะเจอสายพ่อพันธุ์นะครับ ควายไทยนะครับ ควายงามนะครับ ปีหน้า ลักษณะควายตัวผู้ตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวใหญ่ครับ เข้าตามหลักการนะครับ เข้าตามหลักการของลักษณะควายพื้นบ้านควายไทยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เอาถ่ายดูควายครับ สามอ่องนะครับ น่องขาว เดี๋ยวเอาลุกแล้วครับ ลุกแล้ว ครับ ถึงออกเมื่อหันนะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกา 15 นาทีครับ ที่ออก วันที่ 23 ตุลาคม 2563 ครับ ควายตัวที่ 4 นะครับ ของปีนี้ครับ ลูกควายตัวที่ 4 ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับปีนี้ ผมนึกว่าสิได้แต่สามตัว เบิ่งท้องแม่แล้วท้องบ่ใหญ่ปานใดแต่แรก ผมก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ยังเป็นพ่อพันธุ์เดิมๆ ครับ ตามลักษณะควายพื้นบ้านเลยครับ ตัวงามครับ ตัวงามนี่ตัวผู้ตัวหนึ่ง ผมบ่ได้เลี้ยงเอาเนื้อนะครับ ผมเลี้ยงเพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจที่เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ บ่ได้ให้ไปขายไปฆ่าไปแกล้งเขานะครับ เขาเป็นสัตว์คือกัน เขาเป็นผู้เฮ็ดนาให้เรากิน สมัยก่อนครับ ใส่ควายนี่แหละ ขาไถปักดำนา ผมหวังเอาแค่มูลเอาขี้ของเขานะครับ มาเฮ็ดเป็นปุ๋ย แล้วก็ใส่นาเขา ใส่ต้นไม้ ใส่การเกษตร เกษตรผสมผสานนะครับ บ่อึดกินบ่อึดอยาก คือจั่งคำโบราณเพิ่นว่านะครับ เป้าหมายอยากเฮ็ดตามฮีตคองเพิ่น พออยู่พอกินครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเพจบ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายในเด้อครับ สำหรับ FC กดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ให้นำครับ ซับสไครบ์นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ